ข้อคิดชีวิตจากพระคำของพระเจ้านะครับในเช้าวันนี้ พระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติบทที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ในหัวข้อที่บอกว่าทำแบบนี้ครอบครัวดีไม่มีลูกเทวดา พี่น้องครับในบทนี้จะมีข้อคิดอะไรให้กับเราและเราจะเอามาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา ได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนอ่านแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับพี่น้องครับอ่านทุกวันใคร่ครวญทุกวันทำตามทุกวัน ชีวิตดีขึ้นทุกๆวันในทุกๆทางนะครับเราอ่านวันละบทนะครับไม่นานก็จบเล่มนะครับค่อยๆอ่านไป อย่างต่อเนื่องนะครับนี่คือวิถีชีวิตของ ผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์นะครับเพราะว่าถ้าเราไม่ได้ เอาพระวจนะคำของพระเจ้า มาใช้ในชีวิตของเราเราไม่ได้อ่าน ทุกๆวัน ก็เหมือนกับเราไม่ได้ทานอาหาร นะตามปกติอย่างที่ควรจะเป็น ร่างกายของเราก็จะขาดสารอาหารไป ร่างกายของเราก็จะแข็งแกร่งไม่มีกำลังดังนั้นการอ่านพระคำของพระเจ้าทุกวัน คือการ เติมพลังไฟจิตวิญญาณให้กับตัวเองนะครับ เรามาอ่านกันเลยนะครับกฎหมายเรื่องฆาตกรรมที่ไม่รู้ตัวผู้ทำผิดนะครับข้อที่หนึ่งถึงข้อที่เก้านะครับเราอ่านด้วยกันนะครับข้อที่หนึ่ง ในแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานให้ท่านเข้ายึดครองนั้น ถ้าพบศพคนที่ถูกฆ่าทิ้งอยู่กลางทุ่งนาโดยไม่ทราบว่าใครฆ่าเขาตาย ก็ให้พวกผู้ใหญ่และผู้พิพากษาของท่านออกมาวัดระยะทางถึงเมืองที่อยู่รอบๆศพผู้ตาย ให้พวกผู้ใหญ่ ของเมืองที่อยู่ใกล้ศพผู้ตายนั้น นำโคตัวเมียตัวหนึ่งซึ่งยังไม่เคยใช้งาน และยังไม่เคยเทียมแอก และให้ พวกผู้ใหญ่ ของเมืองนั้น นำโคตัวเมียนั้นลงไปที่หุบเขาซึ่งมีน้ำไหล ซึ่งไม่มีใครไถหรือหว่านเลยและหักคอโคตัวเมียที่หุบเขานั้น และพวกปุโรหิตผู้เป็นบุตรหลานของ เลวีจะต้องเข้ามา ใกล้ เพราะพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ได้ทรงเลือกพวกเขาไว้ให้ปรนนิบัติพระองค์ และให้อวยพรในพระนามของพระยาเวห์ ให้การวิวาทและการทำร้ายทุกเรื่องสิ้นสุดลง ด้วยคำของปุโรหิตเหล่านี้ และพวกผู้ใหญ่ของเมืองที่อยู่ใกล้ศพผู้ตายนั้นจะล้างมือของพวกเขา เหนือโคตัวเมียซึ่งถูกหักคอ ที่ในหุบเขานั้น และเขาจะเป็นพยานว่ามือของพวกเรา ไม่ได้ทำให้โลหิตนี้ตกและตาของเราก็ไม่เห็น ข้าแต่พระยาเวห์ ขอทรงลบล้างบาปแก่อิสราเอลประชากรของพระองค์ผู้ซึ่งพระองค์ได้ทรงไถ่ไว้ ขออย่าทรงถือโทษเรื่องโลหิตของผู้บริสุทธิ์ท่ามกลาง อิสราเอลประชากรของพระองค์ แต่ขอทรงลบล้างบาปเนื่องจากโลหิตนี้แก่พวกเขา ดังนั้นท่านจะกำจัดความผิดเรื่องโลหิตของผู้บริสุทธิ์นั้นเสียจากท่ามกลางท่าน เมื่อท่านทำสิ่งที่ชอบในสายพระเนตรของพระยาเวห์ พี่น้องครับนี่คือ เรื่องหนึ่งที่ โมเสสได้ บอกกับชนชาติอิสราเอลคนรุ่นใหม่ที่จะเข้าไปยังแผ่นดินคานาอัน เมื่อพวกเขาไปตั้งเมืองไปตั้งรกรากแล้วนะครับ ระหว่างเมืองถ้าเกิดว่ามีการฆาตกรรมมีผู้เสียชีวิต เมืองที่อยู่รอบๆของ ผู้ผู้เสียชีวิตนั้นจะต้องรับผิดชอบ นั่นก็คือสิ่งที่จะต้องให้เมืองหรือผู้ปกครองเมืองเนี่ยต้องระมัดระวังที่จะไม่ให้เกิดเหตุแบบนี้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่ามีเหตุที่เป็นแบบนั้นจะต้องรับผิดชอบร่วมกันและจะต้องไม่ให้ มีการฆาตกรรมถ้ามีการฆาตกรรมนั่นก็คือหมายถึง ความบาปที่จะต้อง ชดใช้ด้วยชีวิตแล้วก็ จะต้อง มีการชำระล้าง นะครับ ในพันธสัญญาใหม่เราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็น พระผู้ไถ่ พระองค์ทรงเป็น พระผู้ช่วยไถ่โทษบาปของ ทุกคน และพระองค์ทรง ตรัสให้ พันธสัญญาเดิม นะบัญญัติต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการลงโทษแล้วก็การชำระล้างความผิดความบาป นั้นพระองค์ทรงทำที่ไม้กางเขน และพระองค์ทรงตรัสว่าการฆาตกรรมหรือการทำลายชีวิตนั้น เป็นบาปที่ จะต้องไม่เกิดขึ้น ท่ามกลางคนที่เชื่อในพระองค์ พี่น้องครับให้เราคิดถึงในเวลานั้นที่ ชนชาติอิสราเอลที่อยู่ในพันธสัญญาเดิมอยู่ในบัญญัตินั้นพวกเขา ไม่ได้ มีพระวิญญาณบริสุทธิ์เหมือนอย่างกับพวกเราในวันนี้ คนที่จะมีพระวิญญาณบริสุทธิ์นำชีวิตของเขาก็จะเป็นกลุ่มผู้เผยพระวจนะเป็นผู้นำปุโรหิตทั้งหลาย และประชากรทั่วไป ก็เป็นผู้ปฏิบัติโดยใช้ กำลังหรือ ความสามารถในการทำดีของตัวเองเท่านั้นเองแต่เราขอบพระคุณพระเจ้าในเวลานี้ พระเยซูคริสต์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าให้ ครอบครองชีวิตของเราแล้วก็นำพาชีวิตของเรา ดังนั้นในพันธสัญญาใหม่ ไม่ ไม่ใช่การฆาตกรรมนะเพียงแค่การโกรธคนอื่นก็ถือว่าเป็นการฆาตกรรมแล้วเป็นการทำลายคนอื่นแล้ว นี่คือคำสอนที่พระเยซูคริสต์ทรงตรัสแล้วก็บอกกับเรา ดังนั้น การที่จะมี ผู้เสียชีวิตหรือมีการกระทำผิดในลักษณะที่ เราอ่านในวันนี้เนี่ยจะไม่เกิดขึ้นเด็ดขาด จะไม่มีการเกิดขึ้นเด็ดขาด พี่น้องครับถ้าเราอยู่ในพระเยซูคริสต์อยู่ในพระวิญญาณบริสุทธิ์ แม้แต่กฎหมายก็ไม่สามารถที่จะ มีผลต่อชีวิตของเราเพราะว่าเรา ไม่มีอะไรที่จะทำผิดกฎต่างๆซึ่งเป็นกฎที่มนุษย์เนี่ยเขียนแล้วก็กำกับขึ้นมานะครับ ดังนั้นจะมีสภาพของเขาเรียกสันติสุขที่แท้จริงสันติภาพที่แท้จริง จะเกิดขึ้นท่ามกลางผู้เชื่อ ในพระเยซูนะครับเรามาอ่านกันต่อนะครับ ข้อที่ สิบถึงสิบสี่ เนี่ยเป็น เฉลยที่เป็นผู้หญิงนะครับว่า มีกฎอย่างไรบ้างนะครับข้อที่สิบเมื่อท่านออกไปทำสงครามกับพวกศัตรูของท่านและพระยาเวห์พระเจ้าของท่าน ทรงมอบพวกเขาไว้ในมือของท่านแล้ว และท่านจับเขามาเป็นเฉลย และท่านเห็นผู้หญิงคนหนึ่งรูปร่างงดงามในหมู่เฉลยนั้นและปรารถนาจะได้มาเป็นภรรยาของท่าน ท่านจงพานางมาไว้ที่บ้านของท่านให้นางโกนศีรษะและตัดเล็บ มือเสีย และให้นางถอดเครื่องแต่งกายอย่างเฉลยออกและให้อยู่ในบ้านของท่านให้ไว้ทุกข์ถึงบิดามารดาของนางหนึ่งเดือนเต็ม หลังจากนั้นท่านจึงจะเข้าไปหานางเป็นและเป็นสามีของนางได้ และ ให้นางเป็นภรรยาของท่านภายหลังท่านไม่พอใจนางนั้นจงปล่อยนางไปตามแต่นางจะพอใจไปไหนห้ามขายเอาให้ห้ามขายนางเอาเงินห้ามทำกับนางเยี่ยงทาสเพราะท่าน ทำให้นางได้อายแล้วพี่น้องครับนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องของ สามีภรรยา ศัตรูในที่นี้หมายถึงศัตรูที่อยู่นอกดินแดนคานาอันนะครับ ก็คืออยู่นอกเขต ครอบครองของ ชนชาติอิสราเอล เนี่ยเมื่อเขาต่อสู้แล้วก็ได้คนเหล่านั้นมาเนี่ยก็ได้ เอาชนะคนเหล่านั้นแล้วก็มีผู้หญิงที่เป็นเฉลยเนี่ยเอามาเป็นภรรยาได้ นี่คือสิ่งที่ จริงๆแล้วเมื่อเรา ย้อนกลับไปในบทก่อนๆนะครับเราก็จะเห็นว่าแท้ที่จริงแล้ว พระเจ้าไม่ประสงค์ให้ ชนชาติอิสราเอลเนี่ยนะแต่งงานกับคนต่างชาติหรือแต่งงานกับชาวคานาอัน นะครับ พระเจ้า ต้องการที่จะให้ชนชาติของพระองค์นั้นเป็นชนชาติที่บริสุทธิ์เพราะว่าผู้หญิงที่เป็นชาวต่างชาติ สามารถที่จะนำพวกเขาเนี่ยออกนอกเอ่อทางของพระเจ้าออกไปกราบไหว้บูชารูปเคารพได้แต่ในกรณีนี้ก็คือพวกเขาเป็นเฉลยซึ่งไม่มีไม่สามารถที่จะ มีอำนาจนะ เหนือเหนือเขาได้นะครับแล้วก็พระเจ้าทรงประสงค์ให้ ปกป้อง สิทธิสตรีปกป้อง ผู้หญิงที่เป็นเชลย นะพี่น้องเรา ในตรงนี้เนี่ยนะ เราได้เห็นถึง สิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยในพันธสัญญาใหม่ว่าการมีสามีภรรยาการมีครอบครัวนั้นพี่น้องครับในเอเฟซัสบทที่ห้าข้อที่ยี่สิบห้า กล่าวไว้ว่าส่วนสามีก็จงรักภรรยาของตนเหมือนพระคริสต์ทรงรักคริสตจักรและประทานพระองค์เองเพื่อคริสตจักรพี่น้องครับในพันธสัญญาใหม่เราไม่มีต่างชาติเราไม่มี ยิวหรือคนต่างชาติต่อไป เรา ทุกคนเป็นประชากรของพระเจ้าด้วยความเชื่อในพระเยซูคริสต์ ดังนั้นการที่จะรับใครคนใดคนหนึ่งมาเป็นภรรยาไม่ใช่ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ทำตามสิ่งที่ พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงนำ ก่อนคนหนึ่งคนใดจะแต่งงานก็ต้องอธิษฐานต่อพระเจ้าว่านั่นเป็นคู่พระพรไหมเป็นผู้ที่พระเจ้าจะเตรียมให้แต่งงานใช้ชีวิตคู่ด้วยไหมเมื่อแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตคู่แล้ว สามีจะต้องรักภรรยาเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์รักคริสตจักร พระเยซูรักคริสตจักรอย่างไรพระเยซู เสียสละ ยอมสละพระชนของพระองค์เพื่อจะได้คริสตจักรของพระองค์มา สามีก็ต้องเสียสละ ความสะดวกสบายทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะ ได้ภรรยาดูแลภรรยาแล้วก็ให้เกียรติภรรยา เอาใจใส่ภรรยา สามีจะต้องรักภรรยาเหมือนกับรักตัวเองนี่คือพันธสัญญาใหม่ที่บอกกับเรา นะครับขอพระเจ้าทรงนำเรานะครับถ้าเรา เป็นสามีเป็นภรรยา เราก็จะทำหน้าที่ของเราอย่าง ถูกต้องแล้วก็ พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการที่จะ ทำบทบาทหน้าที่ของเราอย่างดีนะครับเอาเรามาดูกันต่อนะครับข้อที่สิบห้าถึงสิบเจ็ดเป็นเรื่องของ สิทธิผู้เป็นลูกนะครับในที่นี้พูดถึงลูกหัวปีนะ ข้อที่สิบห้าถ้าชายคนหนึ่งมีภรรยาสองคนรักคนหนึ่งไม่ชอบอีกคนหนึ่ง ภรรยาทั้งสองคือทั้งคนที่รักและคนที่ไม่ชอบก็มีบุตรด้วยกัน และบุตรหัวปีเป็นบุตรของภรรยาคนที่ตนไม่ชอบ เมื่อถึงวันแบ่งทรัพย์สินให้แก่บุตรเป็นมรดกนั้นห้ามเขาทำต่อบุตรของภรรยาคนที่ตนรักนั้นเหมือนเป็นบุตรหัวปี แทนบุตรของภรรยาที่ตนไม่ชอบซึ่งเป็นบุตรหัวปี แต่เขาต้องยอมรับบุตรหัวปีคือบุตรของภรรยาคนที่ตนไม่ชอบโดยแบ่งทุกสิ่งที่มีให้แก่บุตรหัวปี สองเท่า เพราะว่าคนนี้เป็นต้น กำลังของบิดาสิทธิของบุตรหัวปีเป็นของเขา พี่น้องครับ ภรรยาสองคนนะครับในที่นี้นะครับไม่ได้หมายความว่าโอ้เราสามารถที่จะมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนได้นะครับเพราะพระคัมภีร์บอกว่ามีภรรยาสองคนพี่น้องครับนี่คือสิ่งที่เป็นต้นเหตุของความขัดแย้งแล้วก็ความไม่สงบสุขในครอบครัว เมื่อมีปัญหาแบบนี้พระเจ้าทรงเปิดเผยแล้วก็ให้โมเสสได้ ช่วยเด็กที่เกิดมาให้ความสำคัญของลูกนะครับที่เกิดมาแล้วมีปัญหาเกิดขึ้นนะ คนคนไหนที่จะให้เป็นบุตรหัวปีพี่น้องครับถ้ามีภรรยาคนเดียวก็จบเรื่องไม่มีปัญหา แต่พอมีภรรยาสองคนเนี่ยกลายเป็นปัญหาเลยนี่คือสิ่งที่พระเจ้ากำลังเปิดเผยแล้วก็บอกกับเราว่า ถ้ามีภรรยาน้อยหรือมีภรรยามากกว่าหนึ่งคนจะมีปัญหาเกิดขึ้นในครอบครัวอย่างแน่นอนนะครับ มันจะสร้างความตึงเครียดให้แก่ความสัมพันธ์ต่างๆเพราะความลำเอียงแล้วก็การเลือกปฏิบัติจะเข้ามาในความสัมพันธ์ของชีวิตสมรสอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้การมีภรรยาหลายคน มีอยู่ในสมัย บรรพบุรุษหรือในพันธสัญญาเดิมเนี่ยนะถึงแม้ว่าพระเจ้าจะไม่รับรองให้มีหลายคนพระองค์ก็ยังทรง ช่วยให้มีการจัดระเบียบเมื่อเกิดปัญหาเกิดขึ้นพี่น้องครับพระเจ้าไม่ประสงค์ที่จะ ให้เป็นแบบนั้นแต่เมื่อมีปัญหาแล้วพระองค์ประสงค์ที่จะให้ทุกอย่างนี้จะถูกจัดการแก้ไข นะครับ ในพระธรรมของพระเจ้านะครับในพันธสัญญาใหม่นะพูดถึง เรื่องของการมีภรรยานะครับในหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อที่สองบอกว่า ผู้ปกครองดูแลนั้นจะต้องเป็นคนที่ไม่มีทิฏฐิเป็นสามีของหญิงคนเดียวรู้จักประมาณตนมีสติสัมปชัญญะเป็นคนน่านับถือมีอัธยาศัยต้อนรับแขก เหมาะที่จะเป็นอาจารย์พี่น้องครับนี่คือ คุณสมบัติของผู้ปกครอง ในพระคำของพระเจ้าผมมองว่าไม่ได้แปลว่า ผู้ปกครองเท่านั้นนะจะต้องเป็นคนที่มี ภรรยาคนเดียว แต่ผมมองว่าทุกคนจะต้องเป็นคนที่ มีภรรยาคนเดียวแล้วก็เป็นคนที่พร้อมที่จะ ถูกใช้งานเพื่องานของพระเจ้าเพื่อ เป็นผู้นำคริสตจักรหรือเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้า นะ เตรียมพร้อมเพื่อที่จะเป็น ผู้ที่จะเป็นแบบอย่างให้กับคนรอบข้างให้กับคนอื่น นะครับนี่คือสิ่งที่พระธรรมในพันธสัญญาใหม่เนี่ยบอกกับเราในเรื่องของการ มีสามีภรรยาที่เป็นคนเดียวนะครับพี่น้องครับในเรื่องนี้มีปัญหาเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบันเนี่ยเยอะแยะมากมายในเรื่องของการมีสามีภรรยาที่มากกว่าหนึ่งคน นะครับความหึงหวงปัญหาครอบครัวเกิดขึ้น แล้วก็มีปัญหาต่อ เอ่อเด็กที่เกิดมาเนี่ยอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับเรามาอ่านกันต่อนะครับข้อที่สิบแปดถึง ยี่สิบเอ็ดนะครับเป็นเรื่องของลูกที่ไม่เชื่อฟังนะครับ ถ้าชายคนใดมีบุตรที่ดื้อและไม่อยู่ในโอวาท ไม่เชื่อฟังเสียงของบิดาของตนหรือเสียงของบรรดาของตน แม้ว่าบิดามารดาจะได้ตีสอน เขาก็ไม่ยอมฟัง ให้บิดามารดาจับตัวเขาออกมาหาพวกผู้ใหญ่ของเมืองนั้น ณประตูเมืองของเขาและพูดกับพวกผู้ใหญ่ของเมืองนั้นว่า บุตรชายของเราคนนี้เป็นคนดื้อและไม่อยู่ในโอวาทไม่เชื่อฟังเสียงเรา เป็นคนตะกละและขี้เมา แล้วผู้ชายทุกคนในเมืองนั้นจะเอาหินขว้างเขาให้ตาย ดังนั้นท่านจะได้กำจัดความชั่ว เสียจากท่ามกลางท่าน คนอิสราเอลทั้งสิ้นจะได้ยินและเกรงกลัว นี่นะครับ นี่คือปัญหาที่เกิดขึ้น โมเสสได้บอกกับชนชาติอิสราเอลว่าถ้าหากว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเด็กดื้อหรือคนไม่เชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยเกิดขึ้นท่ามกลาง นี่คือกฎที่จะต้องจัดการกับคนที่ดื้อ นะครับพี่น้องครับในสมัยนี้เนี่ยนะมีศัพท์หนึ่งที่พูดกัน บ่อยนั่นคือลูกเทวดา นะเกิดมาเนี่ยโอ้โหเป็นเหมือนคนวิเศษวิโสเป็นเหมือนเทวดาพ่อแม่จะต้องดูแลเอาใจใส่จะต้อง เอ่อ เตรียมนู่นนั่นนี่ไปนะครับนะปรนนิบัติรับใช้ทำทุกอย่างเพื่อลูกกลายเป็นคนวิเศษวิโสแล้วก็ไม่เชื่อฟัง ดื้อดึงต่อต้านนะครับ มีปัญหาเยอะแยะมากมายเกิดขึ้น ขอพระเจ้าทรงนำนะครับในพระธรรมของพระเจ้าทำให้เราได้เห็นถึง กฎหรือสิ่งที่พระเจ้า ต้องการที่จะให้ คนดื้อดึงนะไม่เชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยถูกจัดการแก้ไขเพื่อที่จะไม่ให้ มี โลกที่ไม่เชื่อฟังพ่อแม่เนี่ยเกิดขึ้นท่ามกลาง ประชากรของพระเจ้านะครับในพันธสัญญาใหม่ได้บอกกับเรายังไงนะครับเรามาดูด้วยกันเนาะหนึ่ง ทิโมธีบทที่สามข้อที่สี่และข้อที่ห้านะครับก็พูดถึงการดูแลลูกนะผู้ปกครองครอบครัวของตน ได้ดีอบรมบุตรธิดาให้มีความนอบน้อมด้วยความเคารพนับถือเป็นอย่างยิ่ง นะครับนี่คือคุณสมบัติของผู้ปกครองดูแลคริสตจักร แล้วผมก็บอกว่า ผู้ผู้นำครอบครัวผู้เป็นผู้ปกครองครอบครัวทุกคนก็จะต้อง ดูแลอบรมลูกของตัวเองให้ดีที่สุด ข้อที่ห้านี้บอกว่าเพราะถ้าชายไหนไม่รู้จักปกครองครอบครัวของตนคนนั้นจะดูแลคริสตจักรของพระเจ้าได้อย่างไร การดูแลครอบครัวกันให้ครอบครัวอยู่ในทางที่ถูกต้องลูกๆอยู่ในทางที่ถูกที่ควรนะครับนี่คือสิ่งที่พระองค์ประสงค์ เมื่อคุณพ่อคุณแม่อยู่ในการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกการพูดหรือการสอนจะเต็มไปด้วยสิทธิอำนาจแล้วก็ลูกๆของเขาก็จะเต็มไปด้วยความเชื่อฟังและสิ่งที่สำคัญที่สุดพี่น้องครับการอธิษฐานต่อพระเจ้าร้องทูลต่อพระเจ้าเพื่อพระเจ้าจะปกป้องคุ้มครองดูแลลูกของเรา เด็กๆของเราให้อยู่ในทางที่ถูกที่ควรเพราะว่าใน เวลานี้เนี่ยนะครับ ซาตานวิญญาณชั่วมันใช้ค่านิยมมันใช้การล่อลวงต่างๆเนี่ยนะหลายช่องทางมากจริงๆเมื่อเราอธิษฐานขอพระเจ้าปกปักรักษาพิทักษ์ดูแลลูกของเรา เราก็จะมีลูกที่อยู่ในการปกป้องของพระเจ้าแล้วก็ เราก็จะมีสติปัญญาในการสอนในการ ควบคุมดูแล เด็กๆของเรานะครับเราก็จะมีสติปัญญาจากพระเยซูคริสต์เพราะพระองค์ทรงเป็นแหล่งแห่งสติปัญญา ให้กับคุณพ่อคุณแม่ในการดูแลลูกแล้วก็เด็กๆในการปกครองของเรา นะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเปิดเผยบอกกับเรานะครับ กฎหมายเบตเลตนะครับข้อที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามนะครับ ข้อที่ยี่สิบสองบอกว่าถ้าคนใดทำความผิดซึ่งมีโทษถึงตายและเขาถูกประหารชีวิตและท่านแขวนเขาไว้ที่ต้นไม้ห้าม ปล่อยให้ศพของเขาค้างอยู่ที่ต้นไม้ท่านจงฝังเขาเสียในวันเดียวกันนั้นเพราะผู้ที่ ต้องถูกแขวนไว้ บน ต้นไม้ก็ถูกสาปแช่งโดยพระเจ้า อย่าท่านอย่าทำให้แผ่นดินของท่านซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของท่านประทานแก่ท่านเป็นมรดกนั้นเป็นมลทิน นะครับ ในพระธรรมของพระเจ้าทรง เปิดเผยบอกเหมือนเป็นการ พยากรณ์ถึงพระเยซูคริสต์ที่ เอาคำสาปแช่งของคนทุกคนในโลกใบนี้ ไว้ที่พระองค์เพราะว่าพระเยซูถูกประหารชีวิตที่ไม้กางเขน พระองค์ทรงรับเอาโทษบาปคำสาปแช่งทั้งสิ้นไว้ที่พระองค์ และเมื่อพระองค์สิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนแล้วพระองค์ก็ถูกนำไปฝังในอุโมงค์ในวันเดียวกัน แล้วก็วันที่สามพระองค์ทรงเป็นขึ้นจากความตายมีชัยชนะแล้วก็พระองค์ทรง เสด็จขึ้นสู่สวรรค์และในเวลานี้พระองค์ทรง อยู่ เบื้องพระหัตถ์ขวาขององค์พระผู้เป็นเจ้า อธิษฐานเพื่อพวกเราแล้วก็เป็นพยานให้กับทุกคนที่เชื่อพระองค์ว่าเป็นผู้ที่ชอบธรรมแล้วก็บริสุทธิ์เป็นผู้ที่ ไร้มลทินบาปแล้วนะครับนะพี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระคำของพระเจ้านะครับ วันนี้ขอครอบครัวของคุณเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ ครอบครัวของเรา เป็นครอบครัวที่ดีแล้วก็ ลูกๆของเราไม่ได้เป็น ลูกเทวดา เราขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำแล้วก็ ช่วยเรา นะครับแต่ผมเชื่อว่า เราทุกคนที่เป็นสามีเราเป็นสามีที่เป็น ปุโรหิตประจำบ้านเป็นผู้นำที่รักภรรยาและก็รักครอบครัวเป็นผู้นำที่เป็นแบบอย่างในการ ติดตามพระเยซูคริสต์ในการเชื่อฟังพระองค์เอเมนไหมครับ ภรรยาทุกคนก็เป็นภรรยาที่ให้เกียรติและก็ ยำเกรง พระเจ้าให้เกียรติภรรยาแล้วก็ให้เกียรติสามีแล้วก็รักสามี เชื่อฟังสามี แล้วก็เป็น ผู้หญิงที่ ทำหน้าที่บทบาทการดูแลลูกการดูแลครอบครัวได้อย่างดีนะครับเราขอบพระคุณพระเจ้า แล้วก็เด็กๆทุกคนก็เป็นคนที่ถูกฝึกถูกสอนมาอยู่ในทางของพระเจ้า นะเด็กละวีแล้วก็เติบโตในทางที่ถูกต้องเป็นเด็กที่เชื่อฟังและเป็นเด็กที่ให้เกียรติผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็เป็นเด็กที่ ยำเกรงพระเจ้าเอเมนไหมครับ จะทำอย่างไรให้ครอบครัวอบอุ่นพี่น้องครับเราต้องการให้ครอบครัวของเราเป็นครอบครัวที่อบอุ่นตลอด นะครับเราไม่ต้องการให้วันนี้เวลานี้ครอบครัวดูดีมีความสุขแต่พออนาคตเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นจะมาตรงโจมตี การเป็นสามีการเป็นภรรยาจะมาโจมตีลูกของเราในรูปแบบไหนเราไม่รู้ เราอาจจะดูแลครอบครัวของเราได้ไม่ใช่ยี่สิบสี่ชั่วโมง พี่น้องครับเราจะทำอย่างไรให้ครอบครัวของเรา อยู่กันอย่างอบอุ่นตลอดเวลาแล้วก็ตลอดไป มีอยู่ทางเดียวก็คือต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็อธิษฐานต่อพระองค์ เพื่อที่จะ อยู่ในการปกปักรักษาพิทักษ์ดูแลอยู่ในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในฐานะที่เราเป็นสามีเป็นภรรยาเราเป็นลูก เอเมนนะครับนะพึ่งพระองค์ร้องทูลต่อพระองค์เพราะโดยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์เราทำได้แค่ความสามารถของเรามากกว่านั้นเราไม่สามารถที่จะทำได้ เราไม่สามารถที่จะปกป้องลูกของเรา ให้ปลอดภัยจากยาเสพติดการพนันสิ่งที่ไม่ถูกต้องได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแต่พระเจ้าทรงทำได้อธิษฐานบอกกับพระเจ้าร้องทูลต่อพระองค์ ดีที่สุด จะหนุนใจคนรอบข้างให้มีครอบครัวอบอุ่นไปด้วยกันได้อย่างไรพี่น้องครับคนจำนวนมากเผชิญกับปัญหาครอบครัว สามี ไปมีมากไป มีคนอื่นมีปัญหาครอบครัวภรรยาถูกทอดทิ้งกลายเป็น single mom เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว แล้วก็ลูกก็เจอปัญหา ขาดความอบอุ่น ขาดความรักต้องการความรักความอบอุ่นพี่น้องครับเจอปัญหาอย่างนี้เยอะแยะมากมายเลยเราจะ เชิญชวนแล้วก็บอกกับพวกเขาให้มาอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่นครอบครัวที่ดีครอบครัวที่รักกันและกันและที่จะไม่มีปัญหาในครอบครัวได้อย่างไรพี่น้องครับก็โดยการทำหน้าที่ของเราซึ่ง พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเป็นสามีภรรยาแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นรักกันนะเป็นแบบอย่างแล้วก็จะทำให้คนรอบข้างที่เห็นครอบครัวแบบนี้นะอยากจะมารู้จักอยากจะมาพบกับพระเยซูคริสต์ เอเมนไหมครับ มีคนหนึ่งที่เขา เจอกับปัญหาครอบครัวสามี นะหย่ากับเขาแล้วก็ลูกก็มีปัญหา วันหนึ่งเขาก็มา แล้วก็อยากจะมารู้จักกับพระเยซู แล้วเขาก็บอกว่าเขามีเพื่อนคนหนึ่งที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย เห็น ครอบครัวของเพื่อนเนี่ยสามีภรรยาลูกอบอุ่นมากแล้วก็ เมื่อเช็คดูแล้วพบว่าครอบครัวนี้เชื่อพระเยซูแล้วก็ไปนมัสการพระเจ้าทุกวันอาทิตย์แล้วก็รับใช้พระเจ้าอย่างอบอุ่นทั้งครอบครัวเลยเขาอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นแบบนั้น ก็เลยมาหาพระเยซูแล้วก็ต้องการที่จะเชื่อและติดตามพระเยซูพี่น้องครับขอให้ชีวิตของเราเป็นเหมือน ขอให้ครอบครัวของเราเป็นเหมือนครอบครัวนั้นที่คนรอบข้างเห็นแล้วก็อยากจะ เป็นอยากจะมีครอบครัวที่อบอุ่นเอเมนนะครับ ให้เราใช้เวลาในอธิษฐานต่อพระเจ้าร่วมกันนะครับ อะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังแล้วก็ทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรง เปิดเผยสำแดงให้กับเรา เราไม่สามารถที่จะมีครอบครัวที่ดีและอบอุ่นได้โดยกำลังอันจำกัดของความเป็นมนุษย์ เราขอพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งความรักของพระองค์ขอพระองค์ทรงนำเราพระองค์เจ้าข้าในการทำหน้าที่บทบาทอย่างถูกต้องในครอบครัวของเรา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเพราะว่าการทำแบบนี้ จะทำให้เรามีครอบครัวที่ดี และจะไม่ทำให้ลูกๆของเราเป็นเหมือนคนวิเศษจนไม่สามารถที่จะควบคุมดูแลสอนพวกเขาได้ ขอพระองค์ทรงนำเราด้วยพระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานทูลต่อพระองค์ร่วมกันในพระนามพระมหาเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้พวกเราทุกคนนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับ
วิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป